สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมเขาบอกว่าสังคมไทยนี่อยู่คู่กับการที่ว่าต้องนินทาซุบซิบกันคือเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วคือมันมีมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่ามันมีเฉพาะในสมัยนี้ที่ว่ามันมีโซเชียลกันเยอะ
เรื่องนินทามันก็มีมาพร้อมกับมนุษย์พูดได้นะ
ๆตั้งแต่สมัยพุทธกาลว่างั้น
ไม่ตั้งแต่มนุษย์พูดได้นะ
อ๋อ
ตั้งแต่มนุษย์เกิดมาในโลกนี้พูดได้ที่มีปากนะมันก็มีเรื่องนินทา
อืม
เป็นเรื่องคู่สังคมพระพุทธเจ้า
อืม
ตรัสโลกธรรม
อืม
แปลว่าธรรมะที่อยู่ประจำโลก 4คู่8 ข้อ
ครับ ฮะ อืม
คู่แรกคือมีลาภเสื่อมลาภ
อื
มีรายได้ก็เสื่อมรายได้ก็ต้องเสื่อม
ม ครับ
คู่ที่สองมียศเสื่อมยศ
อืม อืม
คู่ที่สามสรรเสริญและนินทา
อ๋อ
คู่ที่สี่มีสุขมีทุกข์
อืม
คือพระองค์ตรัสในสิ่งที่โลกมี
อืม
ตราบใดที่ยังมีโลก4คู่8ข้อนี้ก็คงอยู่เพียงแต่เราอย่าไปขึ้นไปลงตามสรรเสริญและตามนินทา
ครับ
ให้รักษาความสมดุลไว้
อืม อืมแล้วการที่บอกว่าในเชิงของวิทยาศาสตร์เนี่ย ฝรั่งมันบอกว่าคนที่นินทาคนน่ะหลวงพ่อจริงๆแล้วคือคนที่มองตัวเองด้อยค่า
พูดอย่างนั้นก็ถูกแต่ว่าถ้าพูดในแนวเชิงพุทธนะ
ครับ
คนที่นินทานติดลบ
อืม
ตัวเองนะติดลบ พอคิดก็ลบ
อืม
พูดก็ลบ หันลบเนี่ยถ้าพูดให้ชัดนะ พุทธศาสนาเนี่ยคือคณิตศาสตร์ทำดีคือบวก
ครับ
ทำดีมากคือคูณ
อืม
ทำบาปธรรมดาก็ลบ
ฮะ ครับ
ถ้าทำบาปมากหาร นั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะปล่อยชีวิตให้ เป็นลบหรือเป็นบวก
อืม
แล้ววิธีคิดเนี่ยก็เตือนทุกวันนี้ว่าอย่าคิดลบ
อืม
อย่ามองในด้านลบ
ครับ
ถ้ามองในด้านลบมันจะไม่เห็นความดีเลยนะ
อืม
ทั้งที่สิ่งนั้นมีดีอยู่
แต่มันแปลกอะหลวงพ่ออย่างข่าว มีฮีโร่คนหนึ่งช่วยเด็กตกน้ำหรือว่าช่วยอะไรที่แบบว่าช่วยสังคมเนี่ยมันไม่ดังแต่คือข่าวแบบว่ามีคลิปลับอะไรออกมาเนี่ยหรือว่ามีอะไรปกดาราเนี่ยมันแพร่กันเร็วแล้วคนสนใจกันเยอะมาก
ก็ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่อยากรู้เรื่องดีของชาวบ้าน
อืม อืม
อยากรู้เรื่องเสียของชาวบ้าน
นี่เป็นธรรมชาติของจิตหรือเปล่า
เป็นธรรมชาติของจิตเลยมันมีเรื่องขำๆ
อื มอืม
เล่าให้ฟังว่า
ครับ
เกิดไฟไหม้
ครับ
แล้วคนวิ่งมาดูใหญ่เลย ปรากฏว่ามีคนหนึ่งมาดูแล้วโมโห
ครับ
แม้อุตส่าห์มาตั้งไกลไหม้นิดเดียว เนี่ยคือจิตกำลังโมโหว่าไม่นิดเดียวไม่น่าจะบอกให้มาดูเลยอะไรประมาณนั้น
โอ้โห
คือต้องไม่เยอะๆไม่แบบราพนาศูนย์ยังคุ้มค่ากับการขาดงานมา
โอ้
ที่จริงไม่มีใครให้คุณมาเลยนะ
อืมหลวงพ่อแล้วอย่างนี้คือคนที่ บางทีอดไม่ได้ที่จะนินทาคนเนี่ยเราควรจะมีวิธีการแนะนำเขายังไงดี
แนะนำเขาเลยว่าคนที่นินทาเกิดภพใดชาติใดจะเป็นคนด้อยยศด้อยศักดิ์
อืม
เป็นคนด้อยมากเลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือบัญญัติอยู่แล้วในพระไตรปิฎก
พระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธพจน์เป็นพุทธวจนะ
อื ม
การนินทาการดูถูกคนเนี่ย จะเป็นเหตุให้เป็นคนมีศักดิ์น้อยเดชน้อยยศน้อย
อืมในทางกลับกัน จากคำนินทาถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นคำชม
คำชมนี่มีแต่มิตรอย่างเดียวหาศัตรูไม่ได้แล้วเวลาชมใครเราไม่ต้องมองหน้ามองหลัง
เออ <chuckles>
ชมออกอากาศก็ได้เขียนลง Facebook ก็ได้
ใช่
ทั้งที่เท็จแต่มันเป็นคุณ
ถ้าคิดไกลไปนิดนึงนะคือบางคนชมคนแต่แบบว่าคือเขาเรียกว่าชมไปอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะคือแต่ว่าปากหวานน่ะเป็นคนปากหวานอย่างนี้คือถือว่าได้ไหม
ได้คำชมไม่มีโทษเลยนะแต่อย่าชมแบบเสียดสี
อืม
เช่นเขาผิวคล้ำ
อืม
ไปชมว่าโอ้ผิวขาวงามอันนี้คือด่านะ คือมันไม่ใช่นะ
อ๋อ
เราก็ต้องชมในสิ่งที่มันใช่ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าชม
อืม ครับ
อยู่เฉยๆ
อื
จะดีกว่า
ม แล้วคราวนี้คือกรณีที่ว่า คนเรามึงก็จะห้ามจิตยังไงไม่ให้ไม่อยากไปรู้เรื่องชาวบ้าน
ก็ต้องมองว่าเขาเรารักสุขเกลียดทุกข์
อืม
เราก็ชอบ ให้คน ชม
อืม
คนอื่นก็ชอบให้คนชม
อื
เมื่อรักสุขเกลียดทุกข์อย่างไรเราก็ไม่ควรไปทำกับเขา
ม อื
ส่วนเขาจะสุขจะทุกข์เรื่องของเขาเอง
ม อืมเข้าใจแล้วขอบคุณครับหลวงพ่อ
เชิญพร